สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊บกิ๊บกินแซ่บ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่แปด อี พี ที่แปดแล้วนะคะกับมื้อนี้กับมีน้องกิ๊บมาน้ำชื่ออะไรครับ
ชื่อไก่
<laughs> ซื้อไก่จ้า มื้อนี้เขาจะมากินนี่ อาหาร Fast food เลยจ้าก็จะเป็นอีหยังวะ
ไก่
<laughs> เออ ไก่ แล้วก็จะมีนี่ บาร์บีคิว น่ากินไหม
วะ
น่ากินไหม เอาบาร์บีคิวมาลงเลยดีกว่า
ก็อยากขี้ว่ะ
ไม่อุ้ยโคตรน่ากิน
ไก่
เขาเอิญนี่อย่างก่อนวะ อันเนี้ย ไก่ป๊อบแมันบอวะ ใช่ไหมไก่
ไม่ใช่ มันคือไก่
ไก่อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะไก่กินกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว เอายัง เอามา เดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีก มา มาจากทุกคน คำแรก อ่ะ ไก่กินอันนี้ไหม
กินไก่ป๊อบ
ไก่ป๊อบเลยเหรอ กินอันใหญ่ๆเลยนะ กินเลย กินหน่อย คำแรก
ฮะ
กินเลย
กินด้วย
อันนี้นี่ลืมลืมลืมว่ามีน้ำจิ้มด้วย นี่จ้า นี่นี่จิ้มจิ้มเอาเอาให้คนเบิ่งก่อน เอาให้เขาเบิ่งก่อน <laughs> กิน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 
อืมอร่อยอ่ะอร่อยนะ
อืม
อร่อยไก่ป๊อบอร่อยอ่ะอืม
อร่อยไหม
ไก่ป๊อบย่าง
อื้อหืออย่าทำอย่างนั้นสิ
ไก่ป๊อบอร่อย
อร่อยไหมครับ
อืมโอ้ยอ่ะเอานั้นไว้ตรงนั้นเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยมันอันไม่ถูกชื่อเหรอหาบาบาไปดูดิ
กินเลย กินกิน
เรีย
<laughs>
แหวะแหวะแหวะ
อร่อยไหม
แหวะแหวะแหวะ เอ๊ะ อืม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  อืม น้ำน้ำ อร่อยอ่ะ อร่อยหมูย่างอ่ะ เอามือจิ้ม เปื้อนหมดแล้วอ่ะ
เปื้อนเลย ทำมาคือทางนี้สิ
หมดแล้ว เราหมดแล้วเก็บ
หืม
เราหมดแล้ว
เขาไม่รู้หรอก
เพื่อนกันว่าอะ
ตกแล้วไม่ต้องกิน <laughs> ตกแล้วกินทำไม หืม นึกอันใหม่สิถ้าตกแล้วอ่ะ
เอาทำไมกินเยอะจังเลยอ่ะ
มันกดมากินเยอะอ่ะ หืม
ถั่วเลย โห
เป็นอย่างวะ <laughs> อร่อยไหม ไม่ได้หมดเนี่ยอันเดียวน่ะ
รู้
มันใหญ่มากค่ะมันใหญ่มากวาซาน
เอาจิ้มหมดแล้ว
อ่ะ อ่ะจิ้มนี่เลย ตั้ง
เอาไว้ไว้ตรงนี้เลยนะก็จะจิ้ม
จิ้ม จิ้ม <laughs>
เจ้าลีน่า
อะไรนะ
เนี่ย
หืม อย่าทำสิมือก็เปื้อนเปื้อนนะเอ้ย เอาวางไว้ตรงนี้นะ ไกด์จะกิ้ม วัดอีเด็กกิ้ม
อืม 我娘我
อะไรนะ อย่าทำขาอย่างนั้นดิ
อ้าว อ้าว
<laughs> อืม ส่งท้ายคำสุดท้ายจ้ะ อือหือ แซ่บ สปอนเซอร์หลักของเขาก็คือผักสลัด <laughs>
อ้าวจิ้มเบอร์จ้ะ
ค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็คือ อี พี แปด กินไก่ป๊อบแซ่บมาก แล้วจะบอกว่าบาร์บีคิวอ่ะ ซื้อมาจากตลาดนัดสามสิบบาท อิ หรือสี่สิบบาทวะ สี่สิบบาท อิ่มพี่น้อง กินกับผัก แต่ว่าผักอะบ่ค่อยกินดอก บ่ค่อยหิว ตอนแรกก็ว่าจะกินข้าวกินยำหยังเสีย แล้วก็หัวแต่กลับมาจากธุระบ่ว่าง ตอนเนี้ยก็เมื่อยอยากนอนแล้ว เนี่ยจะจบคลิปแล้วเนี่ย กินอิ่มนอนหลับ ค่ะสำหรับท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับ หนึ่งหมื่น Subscribe จำคลิปที่แล้วได้บ่ที่กิ๊บบอกว่าอีกบ่กี่มื้อก็คงถึงหมื่น sub ฮอดอีหลีแหม ตอนเนี้ยน่าจะหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วแหละค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับ อี พี แปด ขอจบไว้แค่นี้เด้อจ้า เจอกัน อี พี หน้าเด้อ บ๊ายบาย